เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
เรื่องวิชาความรู้บางอย่างที่สำคัญกับการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารหรือว่าเทคนิคฝีมือหรือแม้แต่เรื่องวิชาอาคมที่มักจะมีกันอยู่ในหมู่ของพรานป่ากับหมออาคม ที่ผู้คนในสมัยก่อนจะไม่ยอมถ่ายทอดให้ใครโดยเด็ดขาดเพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวิชาที่สืบทอดต่อๆกันมาแต่โบราณจากพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายของตนเองเท่านั้นเหมือนเป็นวิชาประจำตระกูลนั้นๆโดยเฉพาะวิชาบางอย่างหากไม่มีผู้สืบทอดเอาจริงๆก็มีเหมือนกันที่เจ้าของปล่อยให้สาบสูญไปพร้อมๆกับตัวของตนเองไม่ยอมเปิดเผยหรือว่าถ่ายทอดให้กับใครโดยเด็ดขาดหรือแม้แต่หาลูกหลานของตนเองที่เหมาะสมไม่ได้ก็จะถ่ายทอดให้กับใครสักคนใดคนหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่ของลูกหลานของตนเองเท่านั้นที่อาจจะนำเอาไปสั่งสอนลูกหลานคนอื่นๆไปได้อย่างไม่สาบสูญครอบครัวของพรานศรีก็มีพี่น้องหญิงชายอยู่ร่วมท้องเดียวกันถึงเจ็ดคนแต่มีเพียงพรานศรีคนเดียวเท่านั้นที่สืบทอดวิชาอาคมรวมทั้งได้อาวุธปืนและสืบทอดวิชาต่างๆมาจากผู้เป็นพ่อพี่น้องทุกคนไม่มีใครสนใจอาชีพล่าสัตว์ต่างก็พากันหันไปเริ่มทำการเกษตรมากขึ้นตามๆไปกับชาวบ้านครอบครัวอื่นๆที่หันไปทำการเกษตรกันมากขึ้นส่วนใหญ่จะเน้นไปทางทำไร่ทำสวนเพราะหมู่บ้านอยู่เชิงป่าเชิงเขาไม่เหมาะสมกับการทำนาแต่บางส่วนก็ยังยึดอาชีพการหาของป่าล่าสัตว์กันอยู่เหมือนเดิมจนอายุเริ่มจะมากขึ้นพรานศรีแกก็ไม่มีลูกมีหลานแม้แต่คนเดียวพี่น้องคนอื่นๆก็ดันมีแต่ลูกผู้หญิงกันหมดก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดวิชาของตนเองให้กับใครเพราะหญิงสาวส่วนใหญ่คงไม่มีใครอยากจะเข้าไปล่าสัตว์เป็นแน่จนหลานสาวเริ่มจะโตเป็นสาวกันมากขึ้นก็เห็นจะมีเพียงแค่กระถินคนเดียวเท่านั้นที่เป็นลูกของน้องชายที่สนใจเรื่องการใช้อาวุธและดูท่าทางจะซุกซนเหมือนกับเด็กผู้ชายมาตั้งแต่เล็ก หลายครั้งที่เห็นพรานศรีเข้าไปล่าสัตว์และได้สัตว์ป่าเอาออกมาก็มักจะชอบไปถามนั่นถามนี่ว่าทำยังไงถึงได้สัตว์ออกมาจากป่าแกก็เล่าและบอกวิธีให้ไปบ้างบางครั้งก็ยังสอนให้เสียด้วยซ้ำจนเริ่มโตเป็นสาวดูจะมีความมุ่งมั่นเอามากๆสุดท้ายพรานศรีจึงได้ตัดสินใจถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ไปตามความเห็นชอบของพวกพี่ๆน้องๆและหลานๆเพราะคงจะหาใครมาสืบทอดวิชาของพ่อที่ตนสืบทอดมาเพียงคนเดียวไม่ได้โดยความอยากรู้อยากเห็นบวกกับความมุ่งมั่นทำให้กระถินเรียนรู้ได้ทั้งหมดอย่างชำนาญเพียงไม่ถึงปีทั้งเรื่องอาวุธเรื่องวิชาอาคมและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ป่าจากเริ่มแรกหาล่าสัตว์อยู่แถบชายป่าจนเข้าป่าลึกไปได้เพียงคนเดียวโดยที่ไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวใดๆเลยแถมยังเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าคนเดียวเสียด้วยซ้ำ ไม่มีลุงป้าคนไหนห้ามปรามเพราะรู้ว่าคงจะห้ามไม่ได้ ต้องปล่อยให้กระถินเข้าไปล่าสัตว์อยู่ทุกครั้งแต่ก็ใช่ว่าจะเข้าไปบ่อยมากนักเพราะยังต้องช่วยลุงลุงป้าป้าทำไร่ทำสวนกันอยู่บ้างเดือนหนึ่งถึงจะเข้าไปสักครั้งสองครั้งเท่านั้นส่วนพรานศรีก็ไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าอีกเลยเพราะอายุอานามก็เริ่มจะมากขึ้นปืนที่เคยใช้และได้รับการสืบทอดมาจากพ่อก็ได้ยกให้กับหลานสาวไปเรียบร้อยแล้วคงจะมีเพียงแค่กระถินเท่านั้นที่ล่าสัตว์เอาออกมาได้ก็เอามาแบ่งปันให้พวกลุงป้าพี่ๆน้องๆได้กินกันเพราะนอกจากสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ก็ยังมีกุ้งหอยปูปลาในลำห้วยที่จับหามากินกันได้ไม่เคยขาดแม้จะมีพรานอยู่หลายคนในหมู่บ้านที่ยังยึดอาชีพการล่าสัตว์เป็นหลักแต่ก็ไม่เคยเข้าไปพบเจอกันในป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเข้าไปไม่ตรงกันนั่นเอง และเรื่องราวหลายๆอะไรก็ไม่เคยมีให้ได้ยินมาก่อนตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามาแล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพรานส่วนใหญ่หรือว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เองก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมกันแทบทั้งนั้นก็เลยไม่มีอะไรกล้าเข้ามาย่ำกรายได้ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็เกิดขึ้นจนได้กับกระถินที่เป็นพรานหญิงสาวเพียงคนเดียวโดยความที่ว่าเป็นหญิงมันอาจจะทำให้สิ่งที่ว่านั่นมันคิดว่าจะเป็นเหยื่อได้ง่ายๆแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นกระถินเข้าป่าไปอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปเกือบสิบวันและมักจะเข้าไปที่หมายใหม่ๆอยู่เสมอโดยความอยากรู้อยากเห็นอะไรๆให้มากขึ้นใช้เวลาเดินเท้าไปเกือบจะหมดวันจึงได้ตัดสินใจหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างใกล้ๆกับร่องรอยสัตว์ป่าหลากหลายชนิดที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้เห็น แถมบางอย่างยังส่งเสียงร้องให้ได้ยินว่าอยู่ไม่ไกลมากนัก มัดห้างเสร็จก็ปีนขึ้นไปหากิ่งไม้ที่มีช่องมองออกไปได้ไกลที่สุดแต่ก็ไม่มีวี่แววของสัตว์ป่าที่ได้ยินเสียงนั่นทั้งที่เสียงของมันก็อยู่ไม่ไกลมากนักแต่ยังไงเสียมันก็คงจะต้องผ่านมาให้ได้ยินแน่เพราะรอยเท้าส่วนใหญ่ยังใหม่ๆอยู่รอเพียงแค่มันเข้ามาใกล้ระยะที่จะยิงได้เท่านั้นเสียงนั่นมันยังคงดังให้ได้ยินอยู่เป็นระยะระยะย้ายที่ไปทางขวาทีซ้ายทีแต่ไม่ยอมโผล่เข้ามาใกล้แต่ก็ไม่ได้แปลกใจเพราะเจอแบบนั้นอยู่บ่อยๆอาจจะอยู่เหนือลมมากไปหน่อยจนสัตว์พวกนั้นมันได้กินเข้าแสงตะวันลับขอบฟ้าความมืดก็ลงมาเยือนพร้อมกับความเงียบที่มาพร้อมๆกัน เงียบจนไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดแมลง รออยู่พักใหญ่ๆก็ยังเงียบสนิทอยู่เช่นเดิม จนห้าทุ่มเข้าไปแล้วที่แปลกก็คือไม่ว่าจะเป็นป่าแถบไหนๆอย่างน้อยก็จะต้องมีเสียงจิ้งหรีดแมลงปีกแข็งให้ได้ยินบ้างหรือไม่ก็เสียงนกแสกหรือสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนส่งเสียงให้ได้ยินบ้างแต่นี่มันแปลกๆตั้งแต่เป็นพรานเต็มตัวมาก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน นึกขึ้นมาได้ถึงวิชาอาคมก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้ นอกจากอาคมบังไพรป้องกันอันตรายเท่านั้นที่ใช้อยู่เป็นประจำเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ทำให้สิ่งชั่วร้ายไม่สามารถจะมองเห็นได้เนื่องจากว่าตนเองนั้นเป็นหญิงก็เลยถูกย้ำนักย้ำหนาว่าต้องใช้วิชานี้เป็นประจำทุกครั้งเมื่อเข้าป่าจะได้ปลอดภัยไม่มีอันตรายมาย่ำกายได้และอีกวิชาที่พลานสีสั่งนักสั่งหนาให้ใช้เมื่อเขาจำเป็นเท่านั้นนั่นก็คือวิชาแปลงกายเปลี่ยนร่างที่สืบทอดมาจากผู้ที่เป็นปู่ซึ่งเป็นคนกะเหรี่ยงอยู่บนดอยมาก่อนก่อนที่จะย้ายลงมาตั้งรกรากปักฐานอยู่ที่เชิงป่าเชิงเขาปัจจุบันเด็ดใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆมือมาใบหนึ่งบริกรรมคาถาอาคมตามที่พลานสีถ่ายทอดให้และยังไม่เคยได้ใช้ และไม่รู้ว่าหญิงสาวอย่างเธอจะสามารถใช้ได้ผลหรือไม่เป่าพรวดพรวดลงไปก่อนที่จะเอาใบไม้นั่นมาม้วนม้วนเหน็บทัดไว้ที่ใบหูเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นไม่รู้ว่ากระถินคิดยังไงขึ้นมากระโจนพรวดลงไปที่ด้านล่างทันทีราวกับว่าไม่รู้ตัวความสูงราวสิบกว่าเมตรก็ไม่ได้ทำให้บาดเจ็บอะไรด้วยแถมยังกระโจนไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วอีกเพราะเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างวิ่งใกล้เข้ามาเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรที่ทั้งสองต่างก็พุ่งเข้าหากันท่าทางเหมือนไม่มีใครกลัวใครซะด้วยจนเมื่อทั้งสองร่างนั้นเจอกันจะๆก็พุ่งเข้าใส่กันทันทีร่างที่พุ่งเข้ามานั่นมันเป็นเสือลายพาดกรส่วนกระถินก็พุ่งเข้าใส่มันเช่นกันโดยที่เมื่อเห็นว่ามันเป็นเสือกลับไม่ได้มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเข้าประชิดตัวได้กระถินก็กระโดดขึ้นค่อมที่หลังของมันอย่างว่องไวโดยที่ไอ้ลายพาดกรนั่นกลับช้ากว่าเสียด้วยซ้ำอย่างไม่น่าเชื่อขึ้นค่อมหลังได้ก็ใช้กำปั้นทุบตีเข้าไปที่หัวที่ลำคอแบบไม่ยั้งมือเสียงดังตุบตับตุบตับปนกับเสียงร้องคำรามของไอ้ลายพาดกรอยู่พักใหญ่ๆจนเห็นว่าตนเองนั้นทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ล้มลงกลิ้งสะบัดตัวไปมาจนกระถินนั้นกระเด็นหลุดออกไปแต่มันก็ยังกระโจนเข้าใส่อีกหมายจะขย่ำให้ตายคาเขี้ยวแต่ว่ากระถินกลับพลิกตัวหลบอย่างรวดเร็วขึ้นไปอยู่บนด้านหลังของมันอีกครั้ง เหมือนว่ามันจะทำอะไรไม่ถูกถึงได้ล้มกลิ้งลงอีกครั้งแต่กระนั้นกระถินก็ไม่ยอมหลุดแถมยังรัดคอมันไว้แน่นกำปั้นของกระถินที่แข็งราวกับค้อนเหล็กก็ระดมทุบเข้าไปทั้งที่หัวและที่ลำคอของมันอย่างไม่ยั้งมือเสียงมันร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดด้วยกำปั้นที่ไม่ต่างกับค้อนเหล็กของกระถินทำให้เลือดสดๆทะลักออกมาจากหูและปากจมูกของมันใช้กำปั้นทุบมันอยู่คู่ใหญ่ๆสุดท้ายกระถินกระกระโจนออกมาจากร่างของมันในที่สุดปล่อยให้ไอ้ลายนั้นวิ่งหัวทิ่มหัวตำไปด้วยอาการมึนงงท่าทางเหมือนจะเจ็บปวดรวดร้าวและบอบช้ำไปทั้งหัวแม้แต่ที่ดวงตาของมันยังมีเลือดสดๆไหลออกมาด้วย จู่ๆร่างของมันก็เปลี่ยนร่างไปเป็นคน กระถินที่ตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอเห็นว่าร่างของไอ้ลายนั่นเปลี่ยนไปเป็นคนก็กลับได้สติขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้ตกใจที่มันเป็นเสือแต่รู้สึกอึ้งที่จู่ๆร่างของมันก็กลับกลายมาเป็นคนเพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนโดยซ้ำและเมื่อครู่ที่เธอสามารถสู้กับไอ้ลายผาดกรนั่นได้ก็คงจะกลายเป็นพญาพาลีตามอาคมของตนที่ได้สืบทอดมาจากผู้เป็นลุงนั่นเองถึงสามารถทุบเอาไอ้ลายนั่นจนหมดสภาพแบบนั้นและดูท่าว่าคนผู้นั้นก็คงจะไม่ใช่เสือจริงๆเสียด้วยน่าจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมเช่นเดียวกันถึงได้กลายเป็นเสือไปได้ร่างที่เห็นนอนดิ้นกระตุกอยู่คู่เดียวสุดท้ายก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุดกระถินรีบพาตัวเองออกมาจากจุดนั้นทันทีปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างเก็บเอาย่ามและปืนเดินบ่ายหน้าออกจากป่าลึกกลับเข้าหมู่บ้านทันทีทั้งที่มืดๆค่ำๆแบบนั้นกว่าจะมาถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบเที่ยงของอีกวันและมารู้จากปากของพรานสีว่านั่นมันก็คือเสือสมิงที่เกิดมาจากผู้ที่มีวิชาอาคมและมันคงจะเห็นว่ากระถินเป็นผู้หญิงคงจะไม่มีอะไรมากถึงได้คิดอยากลองดีแต่ก็ดันกลายมาเจอดีเข้าจนถึงขนาดว่าเล่นเอาถึงตายเมื่อเจอเข้าไปขนาดนั้นเจ้าป่าผีภัยที่ไหนก็คงจะไม่กล้ามาตอแยอีกแน่หลังจากที่รู้ว่ามันเป็นเสือสมิงก็ไม่ได้มีความรู้สึกสงสัยอะไรอีกและหลังจากนั้นก็ยังคงเข้าป่าล่าสัตว์อยู่ตามเดิมเรื่อยมาอีกหลายปีโดยที่ไม่มีอะไรกล้าย่ำกายเข้ามาใกล้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไว้พบกันใหม่ <laughs>